วันนี้นะครับจะพามาเที่ยวกาญจนบุรีแล้วก็มาพักที่พักที่แม่น้ำแควน้อยนะครับ แล้วก็ที่พักที่นี่เลย มีแกะเยอะๆแบบนี้ อยากจะรู้ว่าเป็นที่ไหนวันนี้สาระพาเที่ยวจะพาไปชมกันครับ สวัสดีครับวันนี้WhereIsSara นะครับในช่วงสาระพาเที่ยวเราจะพามาเที่ยวที่นี่เลยที่ Heaven Kwai Resort จังหวัดกาญจนบุรีนะครับที่พักที่นี่คือมีห้องแบบหลาย type มากเลยนะครับแต่วันนี้เราจะไปพักที่พักพิกัดใหม่ของที่นี่นะครับจะเป็นที่ไหนนั้นเนี่ยเดี๋ยวอย่าลืมติดตามชมนะครับ ก็เดินทางมาถึงอำเภอไทรโยคนะครับจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยไหนๆก็มาถึงไทรโยคแล้วนะครับขับรถจากอำเภอเมืองมาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าทานอาหารที่นี่เลยดีกว่าฉะนั้นถ้าใครมี plan ที่จะมาเที่ยวเนี่ย ก็แวะมาทานอาหารที่นี่เลยเพราะว่าเขาบอกอาหารที่เนี่ยพ่อครัวทำอาหารอร่อยนะครับเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปขอเขาดูที่พักว่าที่พักที่เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับไปทานข้าวกันก่อนครับผมหิวมากเลย นี่ครับเราขอเขามาดูห้องแพนะครับว่าห้องแพเป็นแบบไหนเผื่อจะเป็นข้อมูลสำหรับคนที่แบบมาพักและอยากพักแบบแบบเป็นแพนะครับเขาไปดูห้อง อันนี้แพชวนชมสามทับหนึ่ง โอ้ห้องน่ารักเลยนะครับนี่มีแอร์นะครับที่นอนก็เป็นเตียงคู่ซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะมีทั้งเตียงเดี่ยวเตียงคู่นะแล้วห้องนอนฝั่งนี้นะครับก็เป็นฝั่งที่แบบมีม่านมีหน้าต่างเห็นแม่น้ำแควน้อยพอดีเลยแต่ห้องแพนะครับมันมีทั้งห้องทางฝั่งที่เป็นแบบไม่ได้เป็นติดกับตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยก็เวลาใครจองอยากได้วิวที่เป็นเห็นแม่น้ำก็จองวิวแม่น้ำนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันห้องน้ำนี่ใหญ่เลยนะครับถือว่าใหญ่เลยอ่ะมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยแล้วก็เป็น shower นะครับมีแยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้มีชักโครกมีอ่างล้างหน้าถ้าไม่บอกว่าเป็นแพเนี่ยแบบตื่นขึ้นมาอยู่ในห้องนี้ก็ไม่คิดว่าเป็นห้องที่อยู่ในแพนะครับก็บริเวณที่พักแพนะครับก็เนี่ยครับ วิวแบบนี้เลย ก็จะเห็นเป็นโค้งน้ำของแม่น้ำแควน้อยนะครับแล้วก็มีที่พักที่เป็นแพ เรียงรายอยู่ริมน้ำตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้มีแพเปียกด้วยในช่วงเย็นๆ เราจะมาลงกิจกรรมแพเปียกกันเดี๋ยวไปดู ห้องพักที่เป็นบ้านกันดีกว่าไปครับ ตอนนี้เรามาขอเขาดูบ้านนะครับเป็นแบบห้องที่เป็นบ้านเป็นหลังๆบ้างนะครับอันนี้เฟื่องฟ้าสามทับสอง นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูห้องที่เป็นแบบไทยเป็นบ้านบ้างนะครับ โอ้โอเคเลยนะครับ ห้องใหญ่นะ มีที่นอนเตียง king size แบบนี้นะครับ มีตู้เสื้อผ้า มี air condition มีทีวี มีตู้เย็น มีโต๊ะเครื่องแป้ง ครบเลย ห้องใหญ่โตแถมวิวเนี่ยนะครับ ก็เป็นวิวดีด้วย เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน โอ้โห ห้องน้ำที่นี่ใหญ่มาก ใหญ่โตอลังการ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แยกส่วนเปียกส่วนแห้ง แล้วก็อ่างล้างหน้า ซึ่งใหญ่มากๆเลย นี่เราเดินมานะครับ หลังจากบ้านที่เราไปขอเขาดู เราเจอบ้านหลังนี้ทานตะวันสอง แล้วแบบวิวดีมาก วิวเป็นแบบโค้งแม่น้ำแควน้อยเลย ก็เดี๋ยวขอแอบแวบเข้าไปดูด้วยว่าบ้านจะเป็นยังไงนะครับ โหบ้านหลังนี้วิวดีมากครับ นี่เห็นโค้งน้ำแม่น้ำแควน้อยแล้วก็เห็นที่พักเป็นแพนะครับ แล้วก็บ้านหลังนี้ ซึ่งบ้านหลังนี้รู้สึกจะมี สามห้องนะ เราเข้าไปดูกันดีกว่า ขออนุญาตเข้าไปดูก่อนนะครับ ที่นี่นะครับจะมีห้องทั้งหมดสามห้องครับข้างตรงกลางนี่ก็จะเป็นโถงโล่งๆนี่นะครับ แล้วก็แยกเป็นห้องหนึ่งห้องสองห้องสาม ซึ่งมาดู แค่ตรงบริเวณ โถงเนี่ยก็วิวดีแล้วนะ ซึ่งในห้องหนึ่งเนี่ย คอยบอกว่าคือถ้าผมพักที่นี่นะ ผมจองห้องนี้เลย เพราะว่าห้องนี้เนี่ยวิวดีมากๆ เป็นวิวแบบ เห็นแม่น้ำเลย นอนดูแม่น้ำแบบนี้สบายๆเลยนะครับ ห้องนอนก็เตียงแบบนี้ แล้วก็มีห้องน้ำซึ่งห้องน้ำเนี่ย ใหญ่มากๆ ห้องน้ำที่นี่ไม่รู้จะใหญ่ไปไหนนะครับ ใหญ่ทุกๆห้องเลย ไหนๆก็มาแล้วนะครับ ขอสำรวจทุกห้องเลยแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นห้องทานตะวันสองทับสองห้องทานตะวันสองทับสองเนี่ยนะครับ ก็จะไม่ได้มีระเบียงมีหน้าต่าง ก็เป็นห้องนอนที่โอเคนะครับ อาจจะให้ลูกๆมาพักที่นี่ได้ ถ้าใครมาเป็นครอบครัวนะ ห้องน้ำมีในตัว ซึ่งห้องน้ำของทานตะวันสองทับสองเนี่ย เป็นห้องน้ำที่โหใหญ่มากๆ ใหญ่แบบใหญ่สุดๆอ่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปดูห้อง ทานตะวันสองทับสามห้องขนาดประมาณนี้นะครับ ห้องน้ำก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าห้องนี้ก็วิวดีเหมือนกันนะครับ ก็จะเห็นวิวโค้งน้ำเหมือนกัน แต่ก็จะเป็นระเบียงชานหน้าบ้าน นะครับ นี่ครับ ที่พักของ เราคืนนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ เดินตามมาดูนี่ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ จะเป็น โดมตรงนี้อยู่ริมน้ำซึ่งนี่ก็จะไปถึงที่พักไม่ถึงสักทีนะครับ แวะดูห้องนู้นห้องนี้ไปมาตลอดนะครับอ่ะใครที่จะสนใจดูห้องพัก ดูกันต่อเลยนะครับ จะได้เวลามาเที่ยวจะได้ดูว่าตรงปกไม่ตรงปกเป็นยังไง ไปเดี๋ยวเราไปห้องเราดีกว่า และแล้วก็ถึงที่พักเราแล้วนะครับ นี่คือ โดมสี่นะครับ จะเข้าไปดูห้องกัน โอ้นี่ครับ เข้ามา ก็จะเป็นโดมไซส์ประมาณกลางๆนะ มี air condition จากที่มองจากด้านนอกมาเนี่ย หรือว่าเห็นในภาพในเพจนะก็คิดว่าว่าถ้าโดมขาวๆแบบนี้เนี่ยแสงมันจะแบบ ตอนกลางวันแสงมันจะจ้าไหมเออที่นี่แสงไม่จ้านะครับ ถือว่าเก็บแสงได้ดีเป็นโดมที่เป็นโดมสีขาวที่เก็บแสงได้ดีเลยแล้วก็เตียงที่นอนเป็นแบบ king size น่ารักครับวิวก็ดีด้วยมีไฟให้โอเคเลยแล้วก็ใครที่อยากจะแบบนอนเวลานอนอยากจะปิดแสงเนี่ยก็ปิดม่านนี้ได้เดี๋ยวผมจะปิดม่านให้ดูโดยไม่ปรับแสงในกล้องเลยนะว่าเดี๋ยวเราพอเราปิดแล้วเนี่ย มันจะมืดเวลาเรานอนแค่ไหนเดี๋ยวเราไปปิดกันนะ ก็เนี่ยครับไม่เห็นอะไรเลยเห็นไหมเนี่ยมันก็จะมืดเลยในระดับหนึ่งแต่ก็มีแสง ออกมาตาม ตามช่องตอนนี้บ้างนะครับ ก็แต่ว่าตอนนอนผมคิดว่าโอเคก็อย่างที่เห็นนะครับอาจจะไม่มืดสนิทนะแต่ว่าโอเคสำหรับการนอน ก็ไม่ได้จ้ามากเดี๋ยวพาไปสำรวจบริเวณนี้รอบๆนะครับก็เดี๋ยวเผื่อใครสนใจที่นี่แล้วเดี๋ยวตอนช่วงเย็นเราก็จะมีกิจกรรมไปล่องแพเปียกกันนะเดี๋ยวขอไปแบบนั่งชิลๆพักผ่อนบรรยากาศแบบนี้ก่อนนะครับ ด้านนอกนี่ครับมีโต๊ะไว้ให้สำหรับ นั่งเล่นนะครับชมวิวแล้วสำหรับห้องน้ำนะครับที่นี่ก็เป็นห้องน้ำส่วนตัวแต่ว่าจะไม่ได้ห้องน้ำที่อยู่ในโดมนะห้องน้ำเนี่ยใครจะเข้าห้องน้ำต้องเดินผ่านข้างหน้า ดังนั้นคนนอกเข้ามาไม่ได้นะครับก็ต้องเดินมาทางนี้ นี่ห้องน้ำที่นี่นะครับ นี่ ก็จะมีอ่างล้างหน้านะครับแล้วก็ห้องน้ำห้องน้ำน่ารักเลยครับจะเป็นชักโครกนะครับแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็ผ้าม่านปิดไว้ให้นะครับก็ไม่ได้แยกส่วนเปียกส่วนแห้งนะครับก็นี่ประมาณนี้นะครับสะอาดสะอ้านน่าใช้ครับก็ถือว่าเป็นของส่วนตัวของแต่ละเต็นท์เนี่ยจะมีห้องน้ำของตัวเองเลยแต่การจะเดินไปเต็นท์เต็นท์อื่นนะครับถามว่า จะเดินจริงๆมันก็เดินได้นะแต่ว่ามันก็จะมีต้นไม้มากั้นอยู่แล้วครับ สำหรับใครที่มีพนักงานนะครับเป็นบริษัทอยากจะมาจัดเลี้ยงจัดเลี้ยงแบบปาร์ตี้พนักงานเนี่ยก็จัดที่นี่ได้นะนี่เขามากันทั้งบริษัทเลย เราก็มาขึ้นแพเขาด้วยนะ เดี๋ยวเราไปล่องแพกันประมาณมีตั้งแต่รอบบ่ายสี่โมงบ่ายห้าโมงใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบนาทีเมื่อกี้ผมเห็นว่ามีช้างด้วยก็โชคดีเราอาจจะได้เจอช้างนะครับ บรรยากาศตอนเย็นที่นี่นะครับโหดีมากๆเลย แม้จะไม่เป็นมุมที่แบบเห็นพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนะเพราะว่ารู้สึกตรงนี้จะเป็นทิศเหนือนี้ทิศใต้ แล้วก็ตรงนี้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกอ๋ออาจจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นทางด้านนี้นะครับแต่ว่าพระอาทิตย์ตกเราจะไม่เห็นตอนนี้เราเราหิวละเดี๋ยวเราขึ้นไปทาน หมูกระทะกันก่อนต้องไปทานหมูกระทะที่ร้านอาหารที่เดิมที่เรากินอาหารกลางวันนะครับไป ที่นี่เซตหมูกระทะนะครับคือแบบใหญ่มากๆคือดูน่าทานหมดทุกๆอย่างเลยนะเซตใหญ่แบบนี้รวมทั้งแบบในกระทะนี่ก็จะเป็นชาบูไปด้วยนะครับที่นี่เขาก็จะใช้กระทะที่เป็นแบบกระทะไฟฟ้าดังนั้นอาจจะไม่สะดวกกับการที่แบบไปทานที่โดมนะครับเพราะโดมอยู่ติดน้ำแต่ในอนาคตไม่แน่นะครับเขาอาจจะ ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยอาจจะเราจะจะได้นั่งทาน หมูกระทะชาบูแบบนี้ที่ริมแม่น้ำแควน้อยนะครับ ที่โดมเลยตอนนี้คือบรรยากาศดีมากๆนะครับใครที่มาพักที่นี่ก็ไม่ต้องออกไปไหนแล้วครับทานที่เนี่ยแล้วเดี๋ยวก็พรุ่งนี้ค่อยออกไปเที่ยวกาญจนบุรีกันส่วนใครที่มาเป็นกรุ๊ปทัวร์เป็นบริษัทอะไรเงี้ย ผมก็แอบเห็นเนี่ยเขาก็มีปาร์ตี้อยู่นะก็สามารถมาจัดงานปาร์ตี้งานเลี้ยงสังสรรค์ของพนักงานที่ได้เลยนะครับที่นี่ครบเลยนะเดี๋ยวเราไปทานหมูกระทะชาบูกันตอนนี้กำลังหอมอร่อย หอมมากๆเลยนะ ไปทานหมูกระทะกันครับ อาหารเช้านี่จะมีตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าเท่านั้นนะครับก็ รีบๆมาทานกันนะครับตื่นเช้าแบบเพราะว่ามาพักที่นี่นะผมนอนแล้วแนะนำนอนไวๆแล้วก็ตื่นเช้าๆมาสัมผัสบรรยากาศตอนเช้าบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับและการทานอาหารเช้าของที่นี่นะครับก็มาทานที่ร้านอาหารที่นี่เหมือนตอนที่เรากินอาหารกลางวันอาหารเย็นอาหารเช้าที่เดียวกันเลยเดินมานะครับแต่ที่นี่นะครับที่นอนดีมากๆนอนหลับเพลินนะครับเกือบมาทานอาหารเช้าไม่ทันเลยนะ เดี๋ยวเราไปรับประทานอาหารเช้ากันแล้วเดี๋ยว พาไปดูมุมตรงนู้นเขาบอกว่ามีมุมแบบมาแล้วต้องถ่ายรูปเช็คอินนะครับแต่เราไปเช็คอินถ่ายรูปที่นู่นกันไปทานอาหารเช้ากันครับ ที่นี่มีสระว่ายน้ำใหญ่มากเลยนะครับก็เป็นสระว่ายน้ำตรงนี้ นี่เลยมีทั้งสระเด็กนะครับแล้วก็สระผู้ใหญ่ มีสไลเดอร์ด้วยคือดีมากๆนะครับสระใหญ่ก็มาเล่นน้ำกันได้นะครับแล้วก็ทางมุมนู้นนะครับก็จะเห็น วิวแม่น้ำแควน้อยให้เราเห็นโค้งน้ำเดินไปดูได้เลยนะครับมาถึงที่นี่นะครับอย่าลืมมาถ่ายรูปเช็คอินที่นี่นะครับก็จะเห็นวิวโค้งน้ำ ทั้งฝั่งนี้และฝั่งนี้เลยนะครับ เต็นท์ที่เราอยู่ก็จะอยู่ตรงนี้ก็มาถ่ายรูปเช็คอินที่นี่ได้วิวสวยครับ นี่เลยครับขุนเขาสายน้ำท้องฟ้า Heaven Kwai Resort เลยตรงนี้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นข้อมูลสำหรับทุกๆคนนะครับที่กำลังหาที่เที่ยวที่กาญจนบุรีที่นี่นะครับ Heaven Kwai Resort นะครับมีจุดที่พักเปิดใหม่ตรงเต็นท์ที่เป็นโดมนะครับที่เรามาพักกันเมื่อคืนนี้นะครับบรรยากาศดีมากๆนะครับทั้งช่วงเย็นนะครับแล้วก็ช่วงเช้าก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยเราจะไปพักที่ไหนอีกนะครับอยากให้เราไปเที่ยวที่ไหนก็คอมเมนต์มาทักทายมาบอกกันได้นะครับยังไงช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับและในครั้งหน้าสาระพาเที่ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ